การสอยฟันปลาคืออะไร สวัสดีค่ะ พบกับเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่ พบกันวันนี้จะพาทุกคนทุกท่านมาเย็บสอยฟันปลากัน พร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ มีดินสอ กรรไกร ไม้บรรทัด แล้วก็มีด้ายสำหรับเย็บนะคะ สีดำ มีเข็มเบอร์เจ็ดหรือเบอร์แปดก็ได้ค่ะ แล้วก็มีตัวช่วยนะคะ เข็มหมุด เอาไว้กลัดไม่ให้ผ้าเคลื่อนที่นะคะ มีผ้าฝ้ายค่ะ สำหรับผ้าฝ้ายนะคะ ก็จะเป็นผืนใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดผ้าฝ้ายให้เป็นสี่เหลี่ยมกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ต้องวัดความยาวของผ้าฝ้ายก่อนนะคะ ความยาวอยู่ที่หกนิ้วค่ะ ส่วนความกว้างนะคะ อยู่ที่ห้านิ้วนั่นเองค่ะ ห้านิ้วทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะคะ ใช้ดินสอขีดเป็นเส้นตรงนะคะ เพื่อเวลาตัดจะได้สะดวกและง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปใช้กรรไกรตัดตามรอยดินสอที่ขีดไว้เลยนะคะ ตัดให้ขาดเลยค่ะ ชึบชึบชึบค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ได้ผ้าสี่เหลี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดจากขอบด้านบนลงมา สองเซนค่ะ ทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะคะ แบบนี้ค่ะ ขีดให้เป็นเส้นตรงนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ ก็จะมาพับผ้าให้เป็นสองทบนะคะ นี่คือทบที่หนึ่งนะคะ พับตามรอยดินสอเลยนะคะ ต่อไปเป็นทบที่สองค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้สองทบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปใช้เข็มหมุดช่วยค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผ้าขยับหรือเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดทั้งสองข้างนะคะ ด้านซ้ายและขวานะคะ ก็คือต้นผ้ากับปลายผ้านั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็มาสนเข็มกันค่ะ สำหรับความยาวของด้ายนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแต่ละท่านแล้วกันนะคะ เมื่อเราตัดปลายด้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำให้การสนเข็มง่ายขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงเลยค่ะ เราจะใช้ด้ายเพียงเส้นเดียวนะคะ เมื่อได้ความยาวของด้ายแล้วก็ตัดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะมามัดปมด้ายก่อนเย็บ วางปลายด้ายที่นิ้วชี้ ใช้นิ้วหัวแม่มือจับเอาไว้นะคะ แล้วก็วางเข็มที่นิ้วชี้แบบนี้ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดเอาไว้นะคะ แล้วก็พันที่ปลายเข็มหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ ดึงค่ะ ดึง ดึงให้สุดเลยนะคะ ก็จะได้ปมแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดปมด้ายให้พอดีสวยงามค่ะ แบบนี้นะคะ มาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเย็บสอยฟันปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเนาผ้าไว้ก่อนนะคะ การเนาผ้าเป็นการเนาเพื่อให้ผ้าสองชิ้นติดกันนะคะ ไม่ให้ขยับหรือเคลื่อนที่ค่ะ เวลาที่เราจะทำการเย็บไม่ว่าจะเป็นการสอยฟันปลา การด้นตะลุย หรือว่าการเย็บอื่นๆนะคะ ก็จะทำให้ผ้าไม่ขยับหรือเคลื่อนที่นะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาสวยงามค่ะ สำหรับการเนานะคะ ให้ฝีเข็มห่างๆกันแบบนี้ค่ะ สำหรับเข็มหมุดตอนนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะคะ ดึงออกเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้การเนาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะใช้ไม้บรรทัดค่ะ วัดจากริมผ้าด้านซ้ายนะคะ เข้ามา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ส่วนทางด้านขวานะคะ จากริมผ้าก็ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เหมือนกันค่ะ แล้วก็วัดจากสันทบด้านล่างขึ้นไปนะคะ หนึ่ง เซนติเมตร ทั้งต้นผ้าและปลายผ้านะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเป็นเส้นตรงบางๆค่ะ จุดเริ่มต้นของต้นผ้านะคะ จากริมผ้า ศูนย์จุดห้า เซน ตรงนี้นะคะ ปลายผ้าก็ ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ แล้วระยะห่างของฝีเข็มก็คือ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ค่ะ จุดเอาไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ระยะห่างของฝีเข็มคือ หนึ่ง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ เราจะวัดจากจุดเริ่มต้นนะคะ เข้ามา ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มวัดจากจุดที่สองนะคะ ที่เราจุดไว้จุดที่สองนะคะ ระยะห่างของฝีเข็มก็คือ หนึ่ง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ระยะห่างของฝีเข็ม เมื่อใช้ดินสอจุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเย็บแบบนี้ค่ะ เริ่มจากจุดนี้นะคะ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเย็บซิกแซกแบบนี้นะคะ จนถึงปลายผ้าเลยค่ะ จุดด้านบนนะคะก็จะอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของฝีเข็มด้านล่างนะคะ แบบนี้ จนสุดผ้าเลยค่ะ ค่ะเมื่อจุดตำแหน่งที่จะเย็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะมาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็มัดปมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ การเย็บนะคะ เราจะเริ่มจากทางด้านซ้ายมือนะคะ จะแทงเข็มออกมาให้ตรงกับจุดจุดที่หนึ่งนะคะ ของสันทบด้านล่าง แทงเข็มออกมาแบบนี้ค่ะ ดึงให้สุดนะคะ แล้วปมด้ายก็จะมาติดอยู่แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แทงเข็มค่ะ ตรงจุดจุดแรกของสันทบด้านล่างนะคะ สะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยค่ะ แล้วดึงให้สุดนะคะ ผ้าสองชิ้นก็จะติดกันแบบนี้ค่ะ จับเส้นด้ายให้อยู่จุดที่สองนะคะ ของด้านบนเนี่ยค่ะ แล้วก็สะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ดึงให้สุดค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เอาเส้นด้ายลงมาค่ะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไปในจุด จุดที่สองนะคะ สะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วดึงให้สุดค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะแทงเข็มด้านบนตรงที่ใช้ดินสอจุดเอาไว้นะคะ ตำแหน่งนี้ค่ะ สะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดึงให้สุดเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่เห็นร่องรอยการเย็บเพราะว่าเราสะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยนะคะ ส่วนที่เห็นก็คือใต้สันทบด้านล่างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ สะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้สุดนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนทุกท่านทำเป็นแล้วนะคะ วิธีการเย็บสอยฟันปลาไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ การสอยฟันปลา หรือตะเข็บสอยหักมุมไขว้กลับ นิยมใช้สำหรับการสอยตะเข็บชายกระโปรง หรือสอยสาบเสื้อ การสอยจะเริ่มสอยจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา โดยใช้มือซ้ายจับผ้า และมือขวาจับที่เข็มสอยค่ะ สอยไปเรื่อยๆจนสุดแนวผ้านะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอกราบขอบคุณผู้ที่ติดตามชมให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายพูดคุยกันนะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ และก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ทางช่องเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยค่ะ สำหรับวิธีการสอยฟันปลาที่นำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจเย็บพื้นฐานใหม่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ทางช่องจะมีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้ลองทำดูนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะทยอยตอบนะคะ ค่ะสำหรับการเย็บสอยฟันปลาของเราในวันนี้นะคะ ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับเอ่อเรื่องของด้ายนะคะ ก็ควรที่จะใช้สีเดียวกันกับผ้านะคะ เพื่อให้ดูกลมกลืนกับผ้านั่นเองค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องขอใช้เป็นด้ายสีดำแล้วกันนะคะ เพื่อจะได้มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็เหลืออีกไม่กี่ฝีเข็มนะคะ สำหรับวิธีการสอยฟันปลาแบบง่ายๆค่ะ ที่นำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องสะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ถ้าสะกิดเยอะไปก็ไม่สวยนะคะ ส่วนใต้สันทบด้านล่างก็สะกิดเล็กน้อยแต่อาจจะเยอะกว่าด้านบนนิดนึงนะคะ ด้านบนนี่จะน้อยมากๆเลยค่ะ ดึงให้สุดนะคะ ให้ตรึงค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ด้านบนเป็นฝีเข็มสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนด้านล่างใต้สันทบก็เป็นฝีเข็มสุดท้ายแล้วค่ะ สะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ สำหรับการสอยฟันปลาก็มาสุดแนวผ้าแล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเย็บปิดชิ้นงานค่ะ การเย็บปิดชิ้นงานนะคะ แทงเข็มเข้าไปตรงด้ายเส้นนี้นะคะ สีดำค่ะ แทงเข้าไปนะคะ สะกิดผ้าด้วยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พันที่ปลายเข็ม สองถึงสาม รอบค่ะ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดเอาไว้นะคะ แล้วดึงค่ะ ดึงด้ายให้สุดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานแน่นค่ะ ไม่หลุดลุ่ยนะคะ เพื่อความสวยงามของปลายด้ายนะคะ เราจะมาซ่อนปลายด้ายกัน แทงเข็มเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้สุดนะคะ เมื่อซ่อนปลายด้ายแล้วนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะเป็นชิ้นงานที่มีความละเอียดสวยงามนะคะ เส้นด้ายก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใช้กรรไกรนะคะตัดเลยค่ะ สำหรับปลายด้ายของเรานะคะก็จะซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ สวยทั้งต้นผ้าและปลายผ้านะคะ ถ้าเราซ่อนปลายด้ายนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดึงเอา ด้ายที่เนาไว้นะคะออกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะคะ ตรงนี้ ดึงออกให้หมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ การสอยฟันปลาของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับวิธีการสอยฟันปลาที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจเย็บพื้นฐานใหม่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อทางช่องลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้เห็นก่อนใคร รักทุกคนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย